ดีครับ มื้อนี้ ตะวันพันเลาะ ได้พาพี่น้อง มาเที่ยวมาชม บรรยากาศ เย็นๆของ สะพานพระราม7อยู่ฝั่งบางกรวยครับผม เบิ่งเรือกำลังเทียบครับ เรืออะไรล่ะเรือยอชต์บ่แม่นเรือเฟอร์รี่ My Smart Ferry 10บ่ฮู้เพิ่นไปไสเรือโดยสารครับ เป็นเรือติดแอร์ My Smart Ferry มาจากสาทรพุ่นล่ะครับ สิมุ่งหน้าไปทาง เกาะเกร็ด หรือว่าปทุม ครับ ผู้โดยสาร เทียบท่าผู้โดยสารลง สมัยก่อนบ่มีแอร์ ครับตอนนี้ปรับปรุงเป็นเรือติดแอร์ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ผู้โดยสารลง ครับ บรรยากาศยามค่ำๆยามมื้อแลง ยามมื้อแลงจั่งซี้ก็มี พวก นักล่าปลา ล่าปลาก็มา หาปลา นั่ง ตากอากาศเย็นๆ ครับ ไอ้ฝั่งที่มองเห็นบุญก็คือเป็นฝั่ง พระราม7เอ้ยไม่ใช่บ่แม่นฝั่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ พระนครเหนือ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเป็นจังหวัดนนท์ประมาณ3 4 กิโล ประมาณ4กิโลครับประมาณ4กิโลถ้าตรงไปก็คือถนนวงสว่างระยะทางก็แค่1กิโลเมตร ครับ กิโลเมตร เป็นสี่แยกวงสว่างถ้าตรงไปก็เป็นวิภาวดี ไปประมาณ2กิโลกว่าๆหรือ3กิโลเป็นถนนวิภาวดี ถ้าตรงไปเลยก็เป็น รัชดา พุ่นล่ะครับอสมทเป็นเส้นวงแหวนครับเส้นวงแหวนเส้นนี้เป็นเส้นวงแหวนถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดนนท์ วกวนกันไปกันมาอยู่นี่แหละครับถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าบางโพบางซ่อนเตาปูน บางซื่อสถานีกลางบางซื่อครับ ส่วนสะพานพระราม7ครับ แต่กี้แต่ก่อนบ่มีครับถึงว่า เปิดใช้ สัญจร ให้รถวิ่ง ข้ามระหว่าง ฝั่งกรุงเทพ กับฝั่ง บางพลัดฝั่งบางอ้อฝั่งธนนี่แหละครับ ประมาณบ่ประมาณแหละครับ ตรงๆเลยคือปีพ.ศ. 2535ประมาณเดือนพฤษภาคมครับ ผมก็ได้มาเบิ่งพิธีเปิดเพิ่นคือกันละมื้อนั้น จำได้ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามพิธีเปิด สะพานพระราม7แต่ก่อนก็รถลาต่างๆก็ข้ามใช้เฉพาะสะพานพระราม6มีสะพานเดียวรถเมล์ทุกสายมุ่งหน้าสนามหลวงบางพลัดบางอ้อ ตลิ่งชัน ท่าพระ ก็ใช้แค่สะพานพระราม6ต่อมาก็มาสร้างสะพานพระราม7สร้างสะพานพระราม7เรียบร้อยแล้วก็ มาเปิด แล้วก็ใช้นี่มาตลอดแล้วครับบัดนี้ ที่นี่ผมสิพาข้ามครับคุณฟังบางกรวยครับคุณโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งต่างจังหวัดส่งภูมิภาคอีสานภาคเหนือ กับผลิตจากนี่แหละครับเนี่ยนะเสาแรงสูง นี่แหละต้นทางครับแรงผลิตต้นทางเลย ต้นทางการจ่ายกระแสไฟฟ้า กฟผ.ครับกฟผ.กฟผ.ใส่ละป้ายกฟผ.ผลิตกระจายกระแสไฟฟ้า ส่งไปยังภาคอีสานภาคเหนือ ต่างๆจากหม้องนี้แหละครับ นี่แหละต้นทางเสาแรงสูงต้นที่2ที่3ออกจาก โรงไฟฟ้านี่แหละครับเนี่ย แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ไป ทางถนนมิตรภาพไป ปากช่องไปโคราช ที่เสา แรงสูงขึ้นตามยอดเขาต่างๆแถว ปากแถวไอ้ลำตะคองโคราชปากช่องนี่แหละครับ ก็นี่แหละครับ แถวคลองไผ่เนี่ยเสาจากนี่แหละต้นสังกัดต้นแรกเลยครับต้นแรก ออกจากโรงไฟฟ้านี่ครับต้นแรกเลย นี่โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิต ส่งกระแสไฟฟ้าไปยังภาคอีสานภาคเหนือ ต่างๆนี่แหละครับจนถึงอุบลล่ะครับจนถึงอุบล ลัดทุ่งไร่ทุ่งนา นี่แหละครับต้นทาง <coughs> แล้วก็เดี๋ยวผมพาข้ามไปฟัง วงสว่าง นะครับชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ไป ไปที่นี่ สมัยก่อนก่อนสิมีสะพานพระราม7ก็มีสะพานพระราม6สมัย รถไฟครับรถไฟมาจากสายใต้ มาจากสายใต้ สมัยก่อน สะพานรถไฟก็ เส้นนี้ยังบ่มีครับจะใช้เพียง เส้นทางดั้งเดิมคือ พระราม6ทางพระราม6แต่ตอนนี้พัฒนา สร้างทางรถไฟฟ้าเทียบทางไป มีรถมาจากบางกรวยจากบางอ้อบางพลัดครับ สิมุ่งหน้าไป วงสว่าง ครับ ไปวงสว่าง เดี๋ยวสิเว้าเรื่องสะพานพระราม6กันครับ สะพานพระราม6สมัยก่อน ที่ผมเข้ากรุงเทพใหม่ๆผมก็ มาย่างเล่นอยู่นี่แหละครับยามมื้อแลง ยามมื้อแลงยามกลางเว็น ว่างหลายตะกี้ว่างหลาย มีเวลามาย่างเล่น30กว่าปีขึ้นหลังครับที่เว้าอยู่นี่30เกือบ40ปีละ ที่ผมเว้าสะพานพระราม7แห่งนี้ยังบ่ทันได้มีมีแต่สะพานพระราม6ตึกก็บ่หลายครับแถวนี้บ่มีเลยล่ะโรงเรียนโยธินบูรณะก็บ่ทันได้มีมาทางวัดสร้อยทอง วัดสร้อยทอง ครับบ่ทันได้มี บัดที่นี้ก็ พอดีปี2533 32เริ่ม เว้นคืนที่ดินสองฝั่งทั้งฝั่งบางกรวยทั้งฝั่งพระราม ฝั่ง วงสว่าง วงสว่างแต่ก่อนกับว่าท่านได้มีเป็นโรงเลื่อยแล้วก็เป็นสลัมบ้านพักคนงาน บ้านพักคนงาน เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดนนท์ครับ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดนนท์ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดนนท์แล้วก็ เริ่มเว้นคืนที่ดินก็ประมาณ ปี2533 32ปลายปี32เริ่มก่อสร้าง33 33 34 35 3ปีกว่าครับเริ่มก่อสร้าง เสร็จแล้วก็มาเปิด ทำการเปิดใส่สะพานก็ประมาณเดือนพฤษภา2535 35 35 2535แต่นั้นมา ก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีสร้างสะพานคูสะพานรถไฟคู เทียบกับสะพานพระราม6ไป สะพานพระราม6นี่มันมีประวัติความเป็นมาสมัยสงครามโลกครั้งที่2 80 ปีขึ้นหลัง80 กว่าปีขึ้นหลังแล้วครับ ตึกที่มองเห็นอยู่หลายๆนี่คือแถวบางโพนะครับบางโพแล้วก็เขมา วัดสร้อยทอง มองเห็นไกลๆพูนปากสะพานพระราม6ไปก็คือ ใจกลางเมืองหลวงเลยครับ ใจกลางกรุง ใจกลางกรุง แถวนี้ก็ท่าเรือ ท่าทราย สะพานพระราม7ไซโลปูนซีแพค โรงงานซีแพคครับ ถ้าล่องสะพานนี้ไปก็เลี้ยวซ้ายเป็นจังหวัดนนท์ตรงไป วนซ้ายไปหน่อยหนึ่งก็เป็นบางโพ วนซ้ายลอดใต้สะพานเป็นบางโพตรงไปก็เป็นวงสว่าง สมัยก่อนบ่มีถนนวงสว่างครับ เริ่มสร้างมาก็ประมาณปี2523 24มาสร้าง ขยายกว้างๆนี่ดี ปี26 26 27ประมาณนี้ครับ25 26 27สมัยก่อนเป็นถนนสองเลน ป่าสวนหลาย ผมบอกตามที่ผมมาเห็นท่านช่วงนั้นพอดีครับ ปี27 26 27นี่ ผมมาเห็น สร้างโอ้ยรถบ่หลายสมัยตะกี้ บ่หลายบรรยากาศดี ถนนวงสว่างก็ เพิ่งมามีตอนสร้างแล้วประมาณ27 27 28เริ่มมี รถก็ว่าหลายว่าติด พอมามันมีสะพานพระราม7ก็เลยกลายเป็นวงแหวนรอบนอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้วงแหวนรอบนอกยังมีอีกอยู่ครับ สายใหม่จาก พระราม7เนี่ยกลายเป็น วงแหวนสาย วงแหวนสาย ไปใส่ละ สามสะพานพระราม5แถวนนท์แล้วก็สะพานพระนั่งเกล้ามีอีกครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นวงในเนี่ย พระราม7เลยกลายเป็นวงใน ครับ พระราม7กลายเป็นวงใน บรรยากาศยามมื้อแลงก็ ดีครับดีดี แต่ว่า สมัยตะกี้เทศกาลลอยกระทง สิจัดงานอยู่นี่ทุกปีแหละครับ เพิ่งมา บ่จัดมาก็ได้หลายปีแล้ว บ่ฮู้เหตุผลก็คือกันล่ะครับว่าเป็นหยังจังเซาจัด ก็พากันมาเที่ยวงานประจำปี อยู่หม้องนี้ นี่ครับตรงเชิงสะพานหม่องลงพระราม7ไปเนี่ยล่องเรือทั้งนั้นเลยครับเนี่ยล่องเรือสมัยก่อนรถซุ่ง รถพ่วงรถซุ่ง ต่อมา รอจอดคิวรอคิวลงไม้ซุ่งเขาลงเรือ บ้านพักคนงานอยู่นี่แถวบริเวณเชิงสะพานแม่นหมดเลยล่ะครับสมัยก่อน บ้านพักคนงานหลาย หลังจากนั้นก็เว้นคืน เว้นคืน เวียนคืนวงสว่างบางโพนนทบุรีครับ เลี้ยวซ้ายไป เป็นนนท์ จอดไปเลี้ยวซ้ายวนซ้ายไปเป็นบางโพ เขมาตลาดเขมาเตาปูนบางซื่อไปได้ครับ บางอ้อบางพลัดก็คือ ถนนย้อนหลังไปเนี่ยครับ โรงไฟฟ้า ครับ บัดนี้ผมก็สิพาเดินลงย่างลงสะพานวันนี้ ครับสวนหย่อม สวนหย่อม แต่กี้คนก็มาออกกำลังกายดีดีครับสมัยแต่กี้ พักหลังมาก็บ่ค่อยมีปานใด บ่ค่อยมี มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก่อนสิมาเป็นมหาลัยก็เป็น สถาบัน พระจอมเกล้าพระนครเหนือ เป็น สถาบันเทคโนครับ <coughs> พุ่นครับตึกสูงๆที่รถเลียนลงไปอันคือเป็น วงสว่าง ถนนวงสว่างบ่ยาวนี่ครับประมาณกิโลเดียว กิโลเดียวถึงบ่ ถึงประมาณนี้แหละครับกิโลเดียวสั้นๆ ประมาณกิโลเดียว กิโลเดียวอีหลี แล้วก็ไปสุดตรงแยกวงสว่าง ลงสะพาน ลงสะพาน แยกวงสว่าง ตรงไปก็เป็น ออกรัชดาออกวิภาวดีได้ครับ ตกปลาคุณครับคุณ ย้อนขึ้นไปฟังคุณวันนี้นี่ตามมาฟังบาง ฟังไอ้วงสว่างแล้ว นี่มองไปโรงไฟฟ้า ไฟผลิต หรือว่าไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ควันกุบทีบอยู่พุ่น กำลังปั่นกระแสไฟฟ้าผลิตออกสู่ต่างจังหวัดครับ นี่แหละครับเสาแรงสูงต้นที่1ที่2ตั้งอยู่ฝั่งโรงงานเลย นี่แหละต้นทางของไอ้เสาแรงสูงที่ เป็นเชื่อมโยงไปอีสานไปโคราชแถวทางกับอีสานแถวคลองไปขึ้นยอดเขาสูงเสาไฟ แรงสูงหมู่นี่แหละครับ นี่แหละต้นทาง นี่ต้นที่สองนี่ต้นที่สอง หนึ่งสองสามสี่นี่ต้นที่สี่ครับนี่ต้นที่สี่ ยาวไปพุ่นละต้นถึงอุบลพุ่นละครับบัดนี้ นี่ละไฟผลิต แล้วก็ อันนี้เป็นสวนหย่อม มีคนมาออกกำลังกาย คนออกกำลังกาย ครับ <coughs> ผมก็สิพา เบิ่งไปเรื่อยๆ จักมีสาระบ่มีสาระก็ คอย พิจารณาเอาก็แล้วกันครับว่าที่ผมพา เที่ยวนี่มัน พามาเบิ่งมา ชมนี่มัน เป็นจั่งใดผู้ใดเคยเห็นผู้ใดเคยมา แถวสถานที่แห่งนี้แหน่ ผมมักเที่ยวแบบธรรมชาติครับเป็น สวนหย่อมเป็น สวนป่า ผมมักไป ผมมักไปแล้วก็ส่วนหลายผมสิไปหา เบิ่งนำจั่งซี้ล่ะครับ มัก บรรยากาศธรรมชาติ ถ่ายวิวถ่ายคลิป แล้วก็สิพา เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ ฝนรินตัวนี้แหม ฝนรินฝนริน อยากค่อนข้างสิสกปรกแหน่อยู่ครับ นักล่าปลาหลาย สะพานพระราม6ฝั่งพุ่นครับนี่ด้านล่าง ครับถ้าข้ามไปฝั่งพุ่นอีกก็เป็นทางรถไฟฟ้า พุ่น ออกจากบางโพไป ถึงบางไผ่บางแค ไกลพอสมควรครับ สวนหย่อมหม้องนี้ สวนหย่อมพระราม7มีเรื่องราวต่างๆ <coughs> คู่กับสะพานพระราม7กับ นี่ ครับสวนสาธารณะ เปิดเวลาเท่านั้นเท่านี้มี รายละเอียด หรือผู้ใดมีความคิดเห็นในแบบใดต่างๆมีความคิดเห็นอยากเสนอแนะจั่งใดหรือว่า ที่ผมพาเลาะมื้อนี้ อันใดบ่ ดีบ่ควรหรือว่า บ่ทันได้ เข้าใจ การอธิบายการเว้า อยากชี้แนะจั่งใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ นี่ผมจะพาย่างกลับแล้วบัดนี้ พาย่างกลับ ไปบางโพครับไปบางโพ ฝั่งตรงข้ามไปบางโพฝั่งรถแล่นไปน่ะ ไปจังหวัดนนท์ครับไปท่าน้ำนนท์ ท่าน้ำนนท์ ด้านหลังก็เป็นวัดสร้อยทอง ตลาดเขมา ครับ อันนี้ผมก็สิพาย่างกลับแล้วครับ <coughs> ย่างกลับ สะพานหม้องนี้นี่ก็สมัยตะกี้เป็น รถ เป็นที่รถมอไซค์รถจักรยาน ข้ามจากฝั่งถนนทางนี้ข้ามไปฝั่งสวนหย่อม ไปได้ครับไปได้ ไปได้ ข้ามไปฝั่ง พระราม7อันนี้ผมก็สิพาข้ามไปฝั่งสวนหย่อมอันนี้ ข้ามไปฝั่งสวนหย่อม สวนกีฬา สนามกีฬา ดอกคูณครับดอกคูณ แต่บ่มีเสียงแคน <laughs> เสียงแคนบ่มีครับ ดอกคูณกำลังเริ่มบานครับใกล้สงกรานต์ ดอกราชพฤกษ์ ต้นไม้ประจำชาติไทยเฮาครับ แล้วก็ เบิ่งไปเรื่อยๆ ทางนี้สะพานนี่เป็นสะพานทางข้ามของจักรยานอย่างเดียวครับมอไซค์ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้มอไซค์ขึ้นบ่ได้ มอไซค์ขึ้นบ่ได้ ครับ ทางลาดชันมากเลย <coughs> ออกกำลังกาย ทางไปจังหวัดนนท์ครับ จังหวัดนนท์ ซีแพ็ค มอขจอม ขจอมพระนครเหนือ อันนี้ก็ไปสะพานพระราม7 ขาลงครับ ขาลงไปบางโพครับนี่ มุ่งหน้าไปบางโพ บางโพนะครับ ไปจังหวัด นี่ขี่รถแล่นมาเนี่ยคือกำลังไปบางโพ ไปเกียกกายเข้าบางกระบือครับ ส่วนทางไปทางพระนครเหนือที่เลี้ยวซ้ายไปก็คือไปไสล่ะ ไปจังหวัดนนท์ อันนี้ไปบางโพ ไปบางโพ มันบ่แม่นว่าไผก็ฮู้กันหมดแล้ว เจ้าสิมาเว้าเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นเด้ครับ เพื่อผมเว้าเรื่องบรรยากาศบางโพ บรรยากาศแถวสะพานพระราม 7 ตอนเย็นๆ ยามมื้อแลงจั่งซี้ เป็นจั่งใด พาเที่ยวพาเลาะ เดี๋ยวมื้อรุ่น วันหลังผมก็สิพาไปเที่ยวพุ้น สวนอื่นอีกครับ ผมมักเลาะครับ ไปเรื่อยๆ ลานกีฬา สมัยก่อนกีฬานี่ 3-4 ทุ่มเที่ยงคืน เตะบอลกันครับ พุ้นกีฬาอยู่ไกลๆ พุ้น เห็นไหมครับ ลานกีฬาอยู่ใจกลางสวนเลย ครับ อันนี้พาลงครับ อันนี้พาลงแล้ว พาลงแล้ว พาลงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยววันหลังก็ไปสวนอื่นก็ผมสิถ่ายมาลงให้เบิ่งกันอีกต่อไปครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ